โอเค go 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 go
Hey, wait a sec.
หุย
Wait a sec.
Wait a sec.
จะไป sec ที่ไหน
Yeah.
wait sec อะไร
โอ้ยไปเลยมักซิดา
No, ไม่ใช่ sec นะครับ อันนี้ก็คือย่อจากคำว่า second
อ๋อ
second ที่แปลว่าวินาทีนะครับ รอแป๊บนึงก็คือ wait a sec wait a sec นะ
อ๋อ wait a sec ไม่ใช่รอไม่ใช่รอเซ็กส์อย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ sex นะฮะ
อ๋อโอเคโอเค wait a sec อาจจะรอ
นี่นะ
คิดทะลึ่งนะฮะ
โอเคจะให้รออะไรครับ
โอเค ก็ wait a sec. How much will the fare be?
ฮะ
How much?
How much will the fare be?
Fair fair โอ้ยโอ้ย
The fare.
I taxi good taxi good Thai taxi fair fair เรายุติธรรมอยู่แล้ว
Yeah, don't worry. นี่กดมิเตอร์ป่ะเราอ่ะ
แน่นอน
กดอย่าโกงฝรั่ง นะ
I push the meter หรือว่า I charge by the meter.
อ๋อ
Not push the press, press the meter.
Press the meter.
แต่เดี๋ยวกันนะ
Yeah.
Don't worry, fair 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 price, fair price.
Yes. <laughs> I understand. Yes. FAIR แปลว่าแฟร์หรือว่ายุติธรรมนะครับ เข้าใจว่าคุณเป็นคนยุติธรรมนะครับ ไม่โกงนะครับแต่ว่าที่ผมจะพูดนะครับก็คือ
ไอ้กอง
อ่ะ
คำว่า FARE พ้องเสียงกับคำว่า FAIR
รู้ งานวัดงานวัดงานวัด
นั่นมันแฟร์มันคนละมันก็แฟร์เหมือนกัน FAIR fair
นะครับ ใช่เหมือนกันนะครับ อันนั้น fair เหมือนกันนะฮะ
เออ
แต่ตรงนี้นะครับ
เออ
FARE ก็แปลว่าค่าเดินทางนั่นเองครับ
ค่าโดยสาร
ค่า
อ๋อ
โดยสาร อ๋อ Don't worry, the fare is the fair, the fare is fair ก็คือค่าโดยสารยุติธรรม กด
Yes.
นั่นแหละ
มิเตอร์แน่นะเราอะ
Is your fare going to be fair for me?
แน่นอน fair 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 แน่
Okay, all right.
นะก็
You charge อะไรนะ charge
I charge by the meter
charge
Charged by.
มิเตอร์ขึ้นแค่ไหนก็แค่นั้นจะทิปก็ไม่ว่า
by the meter ใช่
กันนะ
Oh, okay. So you
It depend on the
ใช่
depends on the distance.
distance, depend on the distance, it depends on the distance ขึ้นอยู่กับระยะทาง
ระยะ
จริงๆผมก็จะไปหลายที่นะครับดังนั้นผมจะขอเหมาทั้งวันได้ไหม
ครับ
โอ้ยบ่ได้เลยครับบักซีดา เพราะว่านี่บ่าย 2นี่เขาบอกขายแอลกอฮอล์แล้ว ต้องรออีกที5
ใช่
โมงเย็นถึงจะเมาได้
5 โมงเย็นแล้วก็เมา อันนี้เมาทั้งเย็นเมาทั้งคืน เมาถึงเช้าเลยได้ครับแต่จะเมาเอ้ย
อ๋อ no.
drunk drunk drink drunk drunk no, cannot now.
แต่เขาไม่ให้ดื่มเหล้าเวลาขับรถนะรู้เปล่า
อ๋อ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันหก
วายเดี๋ยวมันจะตาย
เดี๋ยวอุบัติเหตุอ๋อ
ใช่เออ
ที่ผมหมายถึงก็คือคำว่าเหมานะครับ ผมพูดผิดนะครับเมาก็คือ drunk นะฮะแต่เหมาก็คือ
อ๋อ
I want to charter the taxi all day or I want to rent the taxi all day ก็คือเช่าแท็กซี่ทั้งวัน
อ๋อ
อ๋อเช่าเหมาเหรอ
You want to charter the taxi for the whole day, you have to bargain with him.
Bar gay? No, I don't. I'm not gay. I don't want to go to a
เฮ้ยก็ไปได้ฮะ มันหนุกดีพูดเขาไปได้
Bargain สีลมอะ bargain
Hey, you want to go to a gay bar, don't you?
อ๋อ gay bar อาจารย์ no ไม่ใช่อ่ะ คนผมไม่อ่านมาคนไทยชอบเล่น negotiate ซึ่ง negotiate แปลว่าเจรจามันเวอร์ไป ต่อรองราคาเขาเรียก bargain
Bargain
อ๋อเห
อ๋อ
Bargain.
รออ๋อจะ bargain เหรอ
อ่า
bargain you have to bargain the fare
bargain ต่อรองราคา bargain นะฮะบาร์เกก็คือ
ใช่
gay bar <laughs>
gay bar นะดังนั้นนะ นี่เขาก็จะ bargain กับเรา you have to give him a good bargain เป็นนามก็คือต้องให้เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่คุ้มค่ากับเขา
ให้ราคาดี
ให้ราคาดีกับ เขา
Give me a good bargain. Give me a good deal.
Good deal.
100,000 แล้วกันอะ
จะบ้าเหรอ
100,000 บาท
100,000 บาท อันนี้มันขายรถทั้งคันเลยนะ100,000อ่ะแสนสาหัสอันนี้มันขี้โกงชัดๆแท็กซี่ไทยขี้โกงโกงราคา
ไม่ไม่ ไม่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 
Cheater.
rip off นี่รีบ
You're a cheater.
รีบออกเลยรีบออกเลยนี่
รีบออก
rip off เนี่ยขูดรีดจนหน้ารีบออกเลย
ไม่ไม่ไม่ก็พันกับอีกร้อยเดียวไม่น่าแพงเท่าไหร่นะพี่ฮะ
เดี๋ยวกันนะเท่าไหร่นะ
พันกับอีกร้อยหนึ่ง
1,100โอ้โถถ้าแสนนี่มัน 100,000 ใช่ไหมแต่ถ้า1,100มันคือ 1,100
เอ้า
อะไรพูดสิ
อ๋อ
1,100
บาท
Yes.
บาท
1,100 baht.
ต้องไปทำแผลด้วยนะ
อ่า
Okay.
มันบาท
ได้มันบอกแฮนะโอเค Is that a good deal?
That sounds like a good deal.
โอเค
โอเคนะ
Okay.
โอเคนะ
โอเค get on you have bag
Okay. มีหลังครับ
You have back
Yes, I have a back.
อ๋อ มีหลายอันเดี๋ยวเกาให้
Ah, thank you.
มีกระเป๋าไหม
Oh, bag.
เนี่ยรู้ อ๋ออะไรนะ
bag bag.
อ๋อเหมือนแบกอ๋อแบกของหนักถ้า back แปลว่าหลัง bag ก็คือกระเป๋า
Yeah, bag.
เออ มีบ่
แต่ถ้าโอ้ยนี่เขาจะเป็นนักเดินทางเขาเป็น tourist เนี่ย ต้องถามว่ามีกระเป๋าเดินทางไหม Do you have any luggage
ลูกาเก้
เลกากี้
ลูกากี้
ลิวกาเก้ลิวกากู
ลูกาเก้ลูกากู
อ๋อ
อ๋อ
luggage อ่ะ
luggage
luggage
เอาแล้วออกเสียงงี้เหรอ
อ่า
โอ้นี่ลูกาเก้วันไม่น่าไปต่างประเทศทีไรเขาไม่เคยเข้าใจเลยอ่ะโอ้โห luggage กระเป๋าเดินทางใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ หรือบางคนจะเรียก baggage ก็ได้ครับ
เอา baggage ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ baggage จริงๆ สัมภาระก็คือ baggage หรือว่า luggage แต่ถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ย ก็จะใช้คำว่า suitcase.
อ๋อ suitcase
โอเค
Yeah,
โอเค
do you have any luggage you have any baggage any suitcase มีบ่
suitcase. มีนิดเดียวครับ
เอาละ
นิดเดียวอ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวไปเอามาครับ
ครับครับครับ
ได้ครับ
I'll go get my bags, okay?
โอเคได้ suitcase
ได้ได้ได้
Yeah, my suitcases, yes.
โอเคแ ม่
โอ้พี่ขอบคุณมากพี่ช่วยผมเยอะมากเลยนะเนี่ย
โอ้มีปัญหามีปัญหามีปัญหาโชคดีเนี่ยเป็นแท็กซี่ไทยนะอย่าลืมภาษาอังกฤษดี
ครับ ฮะ
และไม่โกงเลยนะโอ้ยต่างชาตินะเขารักเราแน่นอน
ฮะ ว้า
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันสัมภาระหรือมันภาระเราวะเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวก่อน นี่คุณครับคุณมาเที่ยวเมืองไทยหรือคุณย้ายบ้านเนี่ย
มาเที่ยวเฉยๆครับ
โอ้โห
อยู่เมืองไทยกี่วันเนี่ย
2 วันครับ ใช่ครับ 2 days.
โอเค I will help you load your suitcases into the taxi หรือ onto the taxi นะ
Okay.
โหลดขึ้นก็คือนะ load on ใช่ไหม
Okay.
โอเคได้ได้ได้แต่ไม่รู้จักแท็กซี่ไทยแล้วนะ
Great.
ใช่ไหมกระเป๋าสามใบอย่างนี้นะ โอ้ตายตายตายอ้าว
โอเค you
โอเค
Do you want me to help?
อ๋อ it's okay
All right.
โอเค
you get on the taxi เลย ไป
Get on the taxi.
get on the taxi ใช่
Okay.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหยังอ่ะพี่ขึ้นไปทำไม
What?
You said to get on the taxi ก็คือขึ้นบนหลังคานะครับ Get on the taxi.
อ้าว
ก็ขึ้นรถอ่ะขึ้นรถ
If you're
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว get off the taxi อ่า
get off ไม่ได้อยู่บนหลังคาของแท็กซี่แล้ว
ใช่
ไม่คือจะให้เขาไปอยู่ในนั้นอ่ะเนี่ยเข้าไปอยู่ในเนี้ย
นะไม่ได้ get off นะฮะ อ๋อ อันนั้นคือ get in, get in the taxi ถ้าเราต้องก้มหัวเข้าไปยานพาหนะเนี่ย
อ่า
ก็จะใช้คำว่า get in แล้วก็ get
อ๋อ
out, get in, get out ขึ้น
get out แล้วมอ
อ่า
ลงนะฮะ
ไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็ get on, get off เพราะว่า
อ่า
ไม่ได้เข้าไปข้างใน
ขึ้นมีการปีนขึ้นรถไฟ
ใช่
อ๋อ
รถเมล์ก็ get on ตอนนี้อ่า
งั้นพี่ไทยเราเวลาบอกให้ขึ้นรถเนี่ยขึ้นมันเหมือนขึ้นไปข้างบนเป็น on เนี่ยไม่ใช่ต้อง get in นะ
Get in ถ้า แท็กซี่ get in the car ใช่
Get in, get out
โอเคโอเค
แต่ถ้าขึ้นรถไฟฟ้านะครับก็ get on, get off ก็ได้ครับนะ
on โอเค
ใช่ ใช่
you get in, get in the car, go go go
โอเคโอเค thank you.
โอเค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 
โอเค
<laughs> All right. <laughs>
เอาละ
<laughs> เอาละ
โอเค are you ready?
Yeah.
Go.
ไอ้ใบยังไม่จบยังไม่จบ
ก็ไป ยังไม่จบยังไม่จบ
โอ้ย
Have a nice trip in Thailand, sir.
Oh my God.
Okay.
<laughs>
แหมนะฮะเราก็เปิดมาที่คำว่า fare กันอีกแล้วนะครับต่อจากเทปแท็กซี่ก่อนหน้านี้แต่ fare ตัวนี้ไม่ใช่เรื่องราวของมีชู้หรือว่าภารกิจที่ต้องไปทำนะฮะแต่ fare ตัวนี้คือ FARE ก็คือค่าโดยสารนั่นเองนะครับ The fare is fair ก็คืออยากให้พี่น้องชาวแท็กซี่กับชาวนะฮะรถทั้งหลายเนี่ยนะครับคิดค่าโดยสารให้มันยุติธรรมกับฝรั่งนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้เงินเขามาเยอะวันนี้แต่เขาอาจจะไม่มาในวันหน้ากันเลยเราก็อาจจะรวยแค่วันนี้แต่ในวันหน้าเราจนกันตลอดไปกินน้อยๆแต่อาจจะกินนานๆจะดีกว่าไหมครับ So the fare is fair นะครับต่อไปนะครับ it depends on the distance นะฮะขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับลำดับต่อไปนะครับก็คือ verb to ต่อราคาเนี่ยพี่น้องชาวไทยไปเข้าใจผิดว่าต้องใช้คำว่า negotiate negotiate แปลว่าเจรจาครับแหมนั่นมันเจรจาธุรกิจมันผมว่ามันน่าจะมีความซับซ้อนหรือความยิ่งใหญ่มากกว่าแค่ต่อราคาลดจาก150เป็น120นะครับต่อราคาเราใช้ bargain นั่นเองครับนะฮะ bargain ก็คือเป็น verb ต่อราคาแต่ถ้าเป็นนามก็แปลว่าการซื้อที่คุ้มค่าก็ได้ครับอย่างเช่นครับวันนี้คุณไปซื้อของที่แบบราคาคุ้มค่ามากครับก็คือ it's a good bargain นั่นเองครับ good bargain ต่อไปนะครับเรื่องของราคาหรือตัวเลขสักนิดนึงครับเมื่อกี้นะครับคนขับแท็กซี่ก็บอกว่าจะคิดเขา 1,100 บาท 1,100 พอไปเป็น 1,100 ก็ไปบอกว่า 100,000 นะครับอุ้ยตาย 100,000 มันก็จะแปลว่า 100,000 บาทสิครับแต่ถ้า 1,100 นั้นมันเป็น 1,100 นั่นเองนะครับสลับกันให้ถูกนะครับต่อไปนะครับ back จะแปลว่าหลัง bag แปลว่ากระเป๋านะครับเหมือนกับออกเสียงคล้ายๆวันนี้เราแบกของมาหนักนะฮะไม่มีใครบอกว่าวันนี้ผมแบกของมาหนักนะฮะต้องแบกนะฮะตัว G เวลาเป็นตัวสะกดจะลากยาวต่ำต่อไป luggage หรือว่า baggage คือสัมภาระทั้งหมดนะครับแต่พี่น้องชาวไทยชอบไปเข้าใจว่ามันแปลว่ากระเป๋าเดินทางเท่านั้น luggage หรือ baggage สัมภาระทั้งหมด suitcase ก็คือกระเป๋าเดินทางนั่นเองครับ